สำหรับช่วงนี้มันก็มีประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้นในวงการสตรีมเมอร์หลายเรื่องด้วยกัน แต่มันก็คงจะไม่มีเรื่องไหนที่เป็นที่พูดถึงกันเท่ากับเรื่องที่ Kick แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งหน้าใหม่ ได้มีข่าวมาว่าดีลกับสตรีมเมอร์ชื่อดังโดยค่าตัวกว่า สามพัน ล้านบาท เรื่องราวนี้มันจะมีที่มาที่ไปอย่างไรกัน มันจะจริงหรือไม่ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ สาวกกันดั้มห้ามพลาด G Fuel ออกรถใหม่กับทางกันดั้มและคอนทรารวมไปถึงยังมีจากแอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะอีกด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปหาจับจองกันได้ แบบทั้งซองและก็กระปุกได้ที่ Gamery Shop บน Shopee รีบเลย สินค้ามีจำนวนจำกัด ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องมาดูจุดเริ่มต้นที่ทำให้เหล่าสตรีมเมอร์ต่างก็ออกมาต่อต้าน Twitch เพราะว่าทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Twitch นั้น ได้มีการออกนโยบายให้บริการตัวใหม่ออกมา และมันก็ทำให้สตรีมเมอร์หลายๆคนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นเหมือนกับการจำกัดอิสรภาพของสตรีมเมอร์ โดยกฎดังกล่าวนั้นก็ว่าด้วยเรื่องของการไลฟ์สตรีมในแพลตฟอร์มอื่นพร้อมกัน รวมไปถึงการปรากฏตัวในแพลตฟอร์มอื่นนอกเหนือจาก Twitch งานนี้มันก็เลยทำให้สตรีมเมอร์ที่ไลฟ์ทั้งบน Twitch และก็บน YouTube ต่างก็พากันออกมาแสดงความไม่พอใจ เพราะมันทำให้พวกเขาโดนแบนได้ แต่ถึงกระนั้นเมื่อผู้ชมหลายๆคนได้เห็นว่าสตรีมเมอร์ออกมาแสดงความไม่พอใจเช่นนี้ พวกเขาก็เลยมองว่า Twitch กำลังดับอนาคตของตัวเองอยู่ เพราะกฎที่ออกมานั้นมันเหมือนกับเป็นการขับสายไล่ส่งสตรีมเมอร์ไปในตัว เพราะว่าคงไม่มีสตรีมเมอร์คนไหนอยากถูกจำกัดอิสรภาพกันใช่ไหมล่ะครับ และคนแรกที่ย้ายหนี Twitch ไปเลยนั้นก็คือนินจา สตรีมเมอร์ชื่อดังที่ผู้ติดตามมากกว่า สิบแปด ล้านคน โดยเขาก็ได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าการไลฟ์สตรีมบน Twitch นั้นมันไม่ทำเงินให้กับเขาเลยสักบาทเดียว และยังต้องมาเจอกฎที่บังคับให้ต้องสตรีมบน Twitch อย่างเดียวเท่านั้น เขาก็เลยเลือกที่จะหนีเลยดีกว่า สตรีมเมอร์ก็ต้องกินต้องใช้อะเนาะ แล้วนอกจากกฎที่ต้องสตรีมบน Twitch อย่างเดียวแล้ว มันก็ยังมีกฎเรื่องของการโฆษณาที่ทาง Twitch มีข้อบังคับหลายอย่าง แถมยังมีการห้ามติดแบนเนอร์โฆษณาบนไลฟ์สตรีมอีกด้วย ซึ่งนี่เองก็เหมือนกับเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เหล่าสตรีมเมอร์จะไม่ทนอีกต่อไป และคนที่ได้ออกมาประท้วง Twitch ในครั้งนี้ก็คือ Asmongold โดยเขาก็ได้ออกบอกว่ากฎของ Twitch อันนี้มันเป็นอะไรที่บ้ามาก และมันก็เป็นการลดรายได้ของสตรีมเมอร์ลงอีกด้วย พร้อมกับยังขอให้สตรีมเมอร์ทั้งหลายบน Twitch หนีจากแพลตฟอร์มนี้ไปเพื่อเป็นการประท้วงบอยคอต แล้วเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นใหญ่จนแม้แต่มิสเตอร์บีสเองก็ยังออกมาบอกว่า ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ แต่เมื่อเห็นกฎของทาง Twitch ที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เขาอยากจะไปไลฟ์สดในแพลตฟอร์มคู่แข่งของ Twitch เพื่อประท้วงมันเสียเลย จากนั้นเป็นต้นมาสตรีมเมอร์หลายๆคนใน Twitch เองก็เริ่มจะพากันหนีออกมาจากแพลตฟอร์มสีม่วง โดยส่วนมากก็จะไปที่แพลตฟอร์มสีเขียวอย่าง Kick แทน ไม่ว่าจะเป็นนินจาที่เราก็ได้กล่าวไปข้างต้น หรือสตรีมเมอร์ตัวแม่อย่างอมอแรนแต่ว่ามันก็คงจะไม่มีข่าวการย้ายแพลตฟอร์มไหนที่ดังเท่ากับ xQc อีกแล้วณเวลานี้ เพราะว่าข่าววงในได้เผยออกมาว่ามีการดีลกันลับระหว่าง xQc กับ Kick ที่มีมูลค่ามากถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน ล้านบาทด้วยกัน เรียกได้เลยว่าเป็นดีลหน้าประวัติศาสตร์ของวงการสตรีมเมอร์เลยก็ว่าได้ โดยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มันก็ได้มี account ที่ปรากฏอยู่แพลตฟอร์มของ Kick ในชื่อว่า xqc และมันก็ได้รับการอนุมัติให้สร้างรายได้บนแพลตฟอร์มพร้อมกับผู้คนเข้าไปกด sub ช่อง ทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่า xqc ที่ปรากฏตัวนั้นเป็นตัวจริงหรือเปล่า อย่างไรก็ดีก่อนหน้านั้นเองมันก็มีข่าวลือออกมาว่าสตรีมเมอร์ชื่อดังของ Twitch จะย้ายไปอยู่ Kick อยู่แล้วด้วย แต่ถึงกระนั้นในช่วงเวลาเดียวกันเหล่าแฟนๆก็พยายามโน้มน้าวให้ xQc นั้นย้ายไปที่แพลตฟอร์ม Kick เสียดีกว่า เพราะว่าใน Twitch นั้นไม่ได้ใส่ใจสตรีมเมอร์มากชื่อเท่าที่ควร แถม xQc เองก็ยังเป็นหน้าเป็นตาของ Twitch อยู่ด้วย การเสีย xQc ไปก็จะทำให้ Twitch ต้องร้อนๆหนาวๆบ้างล่ะ หลังจากที่มีข่าวลือและการโน้มน้าวของแฟนมาอย่างยาวนาน ในที่สุด xQc ก็ได้มีการออกโพสต์ประกาศสำคัญบน Twitter ส่วนตัว โดยเป็นวิดีโอที่บอกว่าตัวเองจะย้ายไปไลฟ์สตรีมบน Kick แทน และฐานะของผู้จัดการของ xQc เองก็ได้ออกเผยเรื่องราวการดีลในครั้งนี้ให้กับ New York Times ได้ฟังอีกด้วย โดยมันเป็นการทำข้อตกลงระหว่าง xQc และก็ Kick เป็นการทำสัญญากัน สอง ปี โดยไม่ได้มีการผูกมัดว่าจะต้องไลฟ์ที่ Kick อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นก็หมายถึง xQc สามารถไปไลฟ์ที่แพลตฟอร์มไหนก็ได้อย่างอิสระ แถมในเรื่องของเม็ดเงินเองนั้น มันก็จบลงกันที่ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ และบวกกับค่า incentive หรือค่าแรงจูงใจ มันก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาตัวของ xQc เองนั้นก็ได้ออกมาบอกในไลฟ์สตรีมว่า ตัวของเขาจะมีการสลับแพลตฟอร์มในการไลฟ์บ้าง ระหว่าง Twitch และก็ Kick ในบางวันก็อาจจะไลฟ์ Twitch แบบเต็มตัว แต่บางวันก็อาจจะสลับมาเป็น Kick บ้าง แน่นอนว่าการที่ Kick สามารถทำข้อตกลงกับ xQc ได้ มันก็ทำให้สตรีมเมอร์ชื่อดังมากมาย ได้บอกว่ายุคล่มสลายของ Twitch นั้นได้มาถึงแล้ว แถมสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์อย่าง Moist Critical ก็ยังออกมาแซะ Twitch อีกว่า เดี๋ยวมันก็หาคนมาแทน xQc ได้นั่นแหละ แต่ในฐานะทาสนะ ไม่ใช่สตรีมเมอร์ เมื่อการดีลได้ข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อย ทาง Kick ก็ได้มีการอัปเกรดแพลตฟอร์มของตัวเองอย่างเร่งด่วน เพื่อรองรับผู้ใช้งานที่จะเพิ่มขึ้น หลังจากการที่ได้ xQc มาร่วมแพลตฟอร์ม แถมก่อนหน้านั้นเอง ระบบสมาชิกของ Kick ก็ลงไปเป็นชั่วโมง เพราะมีผู้คนเข้ามาสมัครกันเป็นจำนวนมาก หลังจากมีการข่าวดีลกับ xQc แพร่ออกไป ถ้าถามว่ามากแค่ไหน มันก็มากชนิดที่ว่ามีผู้คนเข้ามาสมัครใหม่เกินกว่า หนึ่ง ล้านคนภายในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น เรียกได้เลยว่ามันเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการใช้เม็ดเงินมหาศาลในครั้งนี้เลยล่ะครับ แน่นอนเมื่อ xQc ได้มายังแพลตฟอร์ม Kick แล้ว เขาก็ได้พูดถึงความอิสระของแพลตฟอร์มที่มีให้กับสตรีมเมอร์ และจากนั้นมันก็มีอะไรไม่รู้ดลใจให้เจ้าตัวอยากทดสอบความอิสระนั้น ด้วยการไลฟ์สดดูหนัง และก็ซีรีส์แบบเต็มเรื่องกับผู้ชมของเขามันเสียเลย และมันก็ทำให้ทางผู้ดูแลของ Kick ได้ออกโรงมาเตือน xQc ว่าอย่าได้หาทำอะไรแบบนี้ ไม่งั้นเองโดนแบนแน่ แต่มีหรือที่เขาจะยอม เพราะหลังจากที่ตัวได้ไลฟ์สดดูแบทแมนต่อ โดยไม่ได้เกรงกลัวว่า Kick จะแบนเลยทีเดียว ในเวลาเดียวกันนั้น xQc ก็ได้มีการสลับมาไลฟ์ที่ Twitch ด้วยเช่นเดียวกัน และก็ต้องมาเจอกับคำวิจารณ์ของพนักงาน Twitch ที่บอกว่า ถ้าตัวเองเป็นเจ้าของ Kick นะ ก็คงจะพัฒนาแพลตฟอร์มให้มันดีเสียก่อน แล้วค่อยมาดึงสตรีมเมอร์ตัวเป้งๆไป การที่ Kick ทำอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ผิดขั้นตอนเสียเหลือเกิน และเมื่อเจอคำวิจารณ์แบบนี้เข้าไป xqc ก็ได้ตอกหน้าพนักงานของ Twitch ไปว่า แล้วเอ็งมาทำงานที่บริษัทของเจ้าของแพลตฟอร์มทำไม ในเมื่อเอ็งเป็นกังวลเหลือเกินกับชื่อเสียงของสตรีมเมอร์ทำไมทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์แบบเสมอหรอ เพื่อที่จะให้มีคุณค่า แถมเจ้าตัว xqc ก็ยังบ่นเพิ่มเติมอีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา มันไม่มีอะไรที่ออกมาสมบูรณ์แบบในช่วงเวลาข้ามคืนหรอกนะ ซึ่งก็เรียกได้เลยว่าเป็นการต่อปากต่อคำกับพนักงานของ Twitch ที่เดือดเอาการเลยล่ะครับ หลังจากความสำเร็จในการดีลกับ xqc มันก็ทำให้สตรีมเมอร์หลายๆคนเริ่มเห็นโอกาสใหม่ใน Kick รวมไปถึงมีข่าวอีกว่าลัดวิกสตรีมเมอร์ที่เคยทำ subathon ใน Twitch นานกว่า สามสิบ วันก็กำลังจะย้ายมา Kick แล้ว อีกทาง dr Disrespect เองก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดีลของ xqc ว่าการทำสัญญากับฟิลิกด้วยเงินหนึ่งล้านดอลลาร์มันก็เยอะนะ แต่ถ้าจะดึงตัวเขาอ่ะเขาคิดแค่ ห้าสิบ ล้านดอลพอ จิบจิบแต่ถึงกระนั้นแม้ว่าหลายๆคนจะอยากย้ายแพลตฟอร์มอย่าง Kick แต่มันก็มีสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่ออกมาบอกว่าจะไม่มีทางไป Kick อย่างแน่นอน ซึ่งเธอคนนั้นก็คือ Pokimane โดยเธอได้บอกไว้ว่า เธอไม่มีทางที่ย้ายแพลตฟอร์มที่มันไร้ซึ่งจรรยาบรรณและเธอเองก็มีทางที่จะเห็นเงินมากกว่าความสุขอยู่แล้ว เพราะยังไงเธอก็มีเงินอยู่ดี และเธอก็มีความสุขที่อยู่แพลตฟอร์มอย่าง Twitch อีกด้วย นอกจากนั้นแล้ว Pokimane ก็ยังพูดคุยกับเรื่องของประเด็น Kick กับ xqc ในไลฟ์ โดยหนึ่งในประเด็นที่ Pokimane พยายามพูดถึงเลยนั้นก็คือเรื่องของจำนวนเงินที่ xqc ได้ โดยเธอได้บอกว่า xqc เป็นคนที่ได้เงินจากดีลนี้ถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะ ซึ่ง xqc ก็ได้ตอบอย่างทันควันในระหว่างสนทนาว่า ตัวเขานั้นได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์แต่ก็ไม่สำคัญหรอก อย่างไรก็ดี หลังจากนั้นสตรีมเมอร์ผู้หญิงจาก Kick ก็ได้ออกมาแสดงเห็นมากมาย กับการที่ Pokimane ออกมาพูดถึงประเด็นของ xqc กับ Kick ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโคโรนาครอฟที่ได้ออกมาทวิตตอบกลับอย่างเดือดว่า มัวแต่พูดเรื่องจริยธรรม คาดหวังอะไรอยู่หรอสำคัญตัวเองผิดไปหรือเปล่า นอกจากนั้นแล้วอาโมแรนเองก็ยังบอกว่า Pokimane นั้นทำอะไรที่ฉลาดดี เพราะว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเกี่ยวกับประเด็นของ xqc แต่ก็สามารถดึงตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องได้ รวมไปถึงยังบอกได้ว่า Pokimane แค่อาศัยจังหวะหาแสงให้ตัวเอง เพราะเดิมทีเจ้าตัวก็โผล่โผล่มาไลฟ์สตรีมอยู่แล้วในช่วงที่ผ่านมา ถึงกระนั้นกระแสตีกลับของ Pokimane ก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อวันคีเร่ได้ออกมาทวิตเตือนสติ Pokimane ว่า สิ่งที่เธอพูดกับ xqc ในไลฟ์ส่วนใหญ่มันเป็นการบูลลี่ แถมเธอนั้นก็ไม่ควรคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าคนอื่น ในเวลาต่อมา xqc ก็ได้ออกมาทวิตข้อความว่า การที่มาเหยียดคนอื่นเรื่องของศีลธรรมและจริยธรรมนั้น มันก็แค่แสดงให้เห็นถึงความสั่นคลอนภายในจิตใจนั่นแหละ ซึ่งทวิตดังกล่าวก็มีผู้คนเข้าไปชมกันกว่า สิบเอ็ด ล้านครั้งเข้าไปแล้ว และก็มีการแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมาก และการดิวตัวของ xqc นั้น มันก็ทำให้เกิดประเด็นดราม่าพูดถึงมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนั้น ก็คือการที่ Kick มีพัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นมากมายบนแพลตฟอร์มของพวกเขา แต่ถึงกระนั้นล่าสุด Kick ก็ได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ที่ให้ผู้ใช้งาน สามารถปิดการมองเห็นคอนเทนต์ผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนี้ต่อไปเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า นอกจาก xqc แล้วจะมีสตรีมเมอร์ชื่อดังคนไหน ย้ายมาที่ Kick อีก เพราะว่าในตอนนี้ผู้ใช้งานอย่าง Kick ก็มีเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน แถมแพลตฟอร์มเองก็ยังให้อิสระในแบบที่ Twitch ให้ไม่ได้ด้วย ซึ่งพูดถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ที่มาที่ไปของ Kick ทางเราก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ